มีการวิเคราะห์กันจากสื่อสำนักต่างๆในสหรัฐและก็โลกตะวันตกนะครับ ว่าผู้ที่ได้รับชัยชนะ ครั้งใหญ่ที่สุดในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐครั้งนี้ ไม่ใช่โดนัลด์ทรัมป์แต่เป็นอีลอน มัสก์นะครับซึ่งเป็นผู้ให้การสนับสนุนคนสำคัญของทรัมป์ ทั้งให้เงินแล้วก็ สนับสนุนโดยการช่วยหาเสียงทางตรงและทางอ้อมทรัมป์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นไอคอนคนหนึ่งในวงการเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกา การที่เขาได้กลายเป็นผู้ที่ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับหรือเรียกอย่างหนึ่งก็คือเป็นนักเดิมพันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งทุ่มสุดตัวในการเลือกทรัมป์นั่นหมายความว่า อีลอน มัสก์ก็คงจะต้องได้อะไรเป็นกอบเป็นกำที่สุดเช่นเดียวกันนะครับมีการวิเคราะห์กันนะครับจากเมืองจีนนะฮะว่าการที่ทรัมป์แล้วก็อีลอน มัสก์นะฮะผนึกกำลังกันได้ในครั้งนี้เนี่ย มันจะนำไปสู่การสร้าง ซิลิคอนแวลลีย์ใหม่นะครับซิลิคอนแวลลีย์เนี่ยเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาและของโลก แต่ว่า New Silicon Valley เนี่ย มันจะเป็นการรวมตัวกันของฝ่ายการเมือง อนุรักษ์นิยมอำนาจนิยมนะครับเนื่องจากทรัมป์มีอำนาจควบคุมส่วนอำนาจทั้งสามส่วนก็คือฝ่าย นิติบัญญัติฝ่ายรัฐบาลและ ฝ่ายตุลาการนะครับดังนั้นเมื่อฝ่ายเทคโนโลยีและฝ่ายอำนาจมา ผนวกเข้าด้วยกันนะครับมันจะนำไปสู่โครงสร้างเทคโนโลยีแบบใหม่นะครับต่างคนต่างเอื้อกันเขาเรียกว่าเทคโนโลยีกลุ่มเทคโนโลยี แบบอำนาจนิยมเผด็จการนิยมและก็เทคโนโลยีนิยมนะครับแต่มันจะสร้างระบบที่มันน่าสนใจแบบนี้ขึ้นมาในสหรัฐอเมริกานี่เป็นการคาดการณ์จากฝั่งจีนนะครับเอลอน มัสก์เนี่ยนะครับก็อาจจะได้ผลประโยชน์บ้างบางคนก็วิเคราะห์กันบ้างว่าผลประโยชน์ในด้านทางการเมืองเนี่ยก็อาจจะมีส่วนนำไปสู่การที่อีลอน มัสก์เข้าไปมีส่วนในคณะรัฐบาลของทรัมป์ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราก็ต้องจับตาดูกันต่อไปว่า มัสก์เนี่ยสนใจเรื่องการเมืองแค่ไหน หรือว่ามัสก์ต้องการที่จะเข้าไปมีส่วนในการกำหนดนโยบายด้านเทคโนโลยีและก็เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะครับ เรื่องเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดที่สหรัฐอเมริกา เพ่งเล็งอย่างมากหนึ่งเรื่องก็คือเรื่อง อี วี กับจีนนะครับ เรื่องนี้เนี่ยยังคลุมเครือเพราะว่าอีลอน มัสก์เนี่ยมีตลาดใหญ่อยู่ที่จีนแล้วก็สนับสนุนนโยบายจีนเดียวอย่างชัดเจนนะครับในขณะเดียวกันรัฐบาลของ สหรัฐนะครับโดยโดยการเริ่มต้นของรัฐบาลไบเดนเนี่ยก็ทำการเก็บภาษี อี วี จีนอย่างสูงมากมันก็กระทบกับอีลอน มัสก์ด้วยนะครับมันก็กระทบต่อการทำธุรกิจอุตสาหกรรม อี วี ด้วยนะครับทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็ของจีนอันนี้เราต้องมาดูกันนะครับเพราะว่าทรัมป์เนี่ยยังไม่ไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้ว่าจะ เล่นงาน อี วี จีนหนักหรือเปล่า ซึ่ง อี วี จีนเนี่ยถ้าเล่นงานหนักเดี๋ยวจะไปกระทบเทสลาที่มีฐานการผลิตในจีนด้วยนะฮะไม่รู้ว่าอีลอน มัสก์เนี่ยจะแก้เกมเรื่องนี้อย่างไรนะแต่อีกเรื่องนึงที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเรื่องนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับมัสก์โดยตรงแต่เกี่ยวกับการฟอร์มทีม New Silicon Valley นะก็คือเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์หรือว่าชิปนะครับ รัฐบาลไบเดนนะที่ผ่านมาเนี่ยให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีชิป ของไต้หวันเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นอย่างมากเพื่อที่จะฟอร์ม พันธมิตรในเอเชียตะวันออกซึ่งเป็นมหาอำนาจด้านเซมิคอนดักเตอร์เพื่อต่อต้านจีนนะครับก็ไม่ให้ประเทศเหล่านี้เนี่ยดินแดนเหล่านี้เนี่ยขายชิปเซมิคอนดักเตอร์หรือว่าเทคโนโลยีชั้นสูงต่างๆให้กับจีนนะครับแล้วก็หันมาเร่งการพัฒนานะโดยที่สหรัฐเนี่ยก็กดดันอ้อมๆว่าให้ไต้หวันกับเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยพยายามที่จะย้ายฐานการผลิตมาที่สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีความน่าสนใจในเรื่องนี้ มีพัฒนาการในแง่มุมนี้แค่ไหนในแง่หนึ่งนะครับรัฐบาลที่แล้วเนี่ย ค่อนข้างอุ้มไต้หวันอย่างมากในฐานะหัวหอกด้านเทคโนโลยีที่จะเอาไว้สู้กับจีนเลยว่าเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยต้องกดดันจีนไม่ให้ ส่งออกเทคโนโลยีได้เพราะว่าต้องใช้เซมิคอนดักเตอร์ชั้นสูงนะครับไต้หวันก็ถูกฟูมฟักโดยสหรัฐโดยโดนอุ้มโดยรัฐบาลสหรัฐที่แล้วแต่รัฐบาลทรัมป์นะครับคิดกันตรงกันข้ามเลยทรัมป์เนี่ยเคยไปออกรายการของพอดแคสต์ของโจโรแกนนะครับเป็น podcaster ชื่อดังแล้วก็บอกว่าไต้หวันเนี่ยขโมยเทคโนโลยีชิปจากเรานะครับเขาบอกงี้ว่าคุณรู้เปล่าไต้หวันเนี่ย ขโมยธุรกิจชิปของเราไปนะครับและเขาพวกเขาก็ยังต้องการการปกป้องอีกด้วยนะครับการปกป้องจากเรานะพูดง่ายๆคือทรัมป์เนี่ยมองว่าไต้หวันเนี่ยขโมยเทคโนโลยีจากสหรัฐอเมริกาก็คือทำให้อเมริกาเนี่ยเสียฐานการผลิตไปเสียผลประโยชน์ไปแถมยังใช้อเมริกามาเป็นเปาะเกราะป้องกันไต้หวันจากจีนด้วยนะทรัมป์บอกว่านอกจากขโมยแล้วยังใช้พวกเรามาเป็นไม้กันหมาด้วยนะฮะอันนี้เรื่องนี้ไม่ถูกทรัมป์เนี่ยไม่สนใจใต้ไม่สนใจไต้หวันนะครับและไม่ไม่สนใจเรื่องกรณีพิพาทกับจีนโดยตรงเรื่องทะเลจีนใต้เรื่องการเมืองนะแต่จะไปสนใจเรื่องการค้ามากกว่าทีนี้เนี่ยทรัมป์เนี่ยก็จะกดดันไต้หวันให้ย้ายฐานการผลิตจากไต้หวันเนี่ยมาที่สหรัฐอเมริกาเพื่อสร้างงานแล้วก็จะกดดันเกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่นให้ทำแบบเดียวกันด้วยนะครับอันนี้การกดดันประเทศประเทศเอเชียตะวันออกซึ่งเป็นมหาอำนาจด้านเทคโนโลยีให้ย้ายฐานการผลิตไปที่สหรัฐเนี่ยนะครับมันจะส่งผลให้สหรัฐแข็งแกร่งเรื่องนี้มากขึ้นแล้วก็จะส่งผลให้การฟอร์มทีม New Silicon Valley เนี่ยมันแกร่งมากขึ้นอันนี้ต้องไปดูว่าอีลอน มัสก์เนี่ยจะมีส่วนแค่ไหนในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเรื่องเซมิคอนดักเตอร์ไม่ใช่เรื่องถนัดของของอีลอน มัสก์แต่ว่าเขาเนี่ยจะเป็นแกนหลักของพวก elite กลุ่มใหม่ในทางเศรษฐกิจและการเมืองดังนั้นเป็นไปได้ยากที่อีลอน มัสก์จะไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรเลยหรือจะไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยจากการฟอร์มทีม New Silicon Valley บวกกับรัฐบาลทรัมป์ในครั้งนี้เราต้องไปดูกันต่อไปนะการ force นะฮะการบังคับให้ประเทศเอเชียตะวันออกกลับเข้าไปย้ายฐานการผลิตเข้าไปเนี่ยนะครับแน่นอนว่ามันก็ช่วยเปิดทางให้จีนเร่งพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะอีกทางหนึ่งก็คือเอาเทคโนโลยีที่ประเทศหรือดินแดนเหล่านี้เนี่ยพัฒนาอยู่เนี่ยกลับเข้าไปสู่สหรัฐอเมริกาเพื่อที่จะปั้นอเมริกาให้เป็นมหาอำนาจทางเทคโนโลยีอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันท่านี้แหละครับมันจะเป็นการเผชิญหน้าระหว่างเจ้าเทคโนโลยีตัวจริงของเอเชียก็คือจีนนะครับซึ่งพัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับอย่างแท้จริงกับสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นมหาอำนาจเทคโนโลยีเจ้าเดิมแต่อ่อนแอไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้การดูดทรัพยากรแล้วก็เทคโนโลยีกลับไปที่ฐานของตัวเองเนี่ยแล้วก็สร้าง New Silicon Valley ขึ้นมาภายใต้การบริหารของทรัมป์มัสก์นะครับมันจะทำให้เกิดการปะทะกันระหว่างเจ้าเทคโนโลยีตะวันออกหรือเจ้าเทคโนโลยีตะวันตกนะมันจะเกิดยุคใหม่ขึ้นมานะอันนี้ก็ต้องจับตากันต่อไปนะครับโดยสรุปก็คือว่าคนที่จะมีส่วนสำคัญในการกำหนดเทคโนโลยีหน้าตาของยุคใหม่นะทางเทคโนโลยีแล้วการเมืองบวกเทคโนโลยีคืออีลอน มัสก์แล้วก็ทรัมป์นะครับเราต้องจับตาดูกันต่อไปว่าหน้าตาของยุคนี้มันจะออกมารูปแบบไหน